ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะครับ 2 อัน โอเค ก็เป็นการ์ดบอลเหมือนเดิมนะคอนเทนต์ผมมีแต่การ์ดบอลนะ ผมแกะก่อน1 2อันนี้เป็น Topps Now นะครับ จาก ซองนี้ ก็ ซองนี้น่าจะเป็น Topps Living Set นะถ้าไม่จำไม่ผิด ก็เป็น Topps Now เหมือนกันนะ แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง ก็ มาเริ่มดูกันเลย เป็น Topps Now นะผมไม่มั่นใจผม เป็น Delap นะครับ เป็นRC ของ City นะครับ Manchester City ผมสั่งมา 5 ใบนะครับ แล้วก็มี Harvey Elliott อีก 5 ใบ โอเค เดี๋ยวเรา ดูกันก่อนนะว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผม recap ให้ใกล้ๆ อันนี้ Topps Now เหมือนกันนะครับ โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ทำไมผมได้ใบลานเนี่ย งงไปหมดแล้วครับ โอ้ holy holy อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับเนี่ย Topps ส่งมาผิดหรือเปล่าครับ 11/25 ครับ ใบรันแกเรตเบลนะครับ ใบนี้ผมไม่ได้สั่งนะผม เขาน่าจะพลาดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่สวยมากนะ อันนี้เก็บไว้เขาก่อนแล้วกันผมว่าเขาน่าจะส่งมาผิด เดี๋ยวไปว่ากันอีกที อ่ะ มานี่ก่อน มี Delap 5 ใบ แล้วก็ Harvey Elliott 5 ใบนะครับ อันนี้มีโลโก้ RC ด้วย Delap เป็น rookie ของแมนซิตี้นะ อันนี้ก็เป็น ลงนัดที่แมนซิตี้ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เป็นน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกนะ ก็การ์ดก็ประมาณนี้ ส่วนฮาวิเอเลียต Youngest Liverpool Player นะครับ อันนี้ก็ลงแชมเปี้ยนลีกนัดแรกรอบ 16 ทีมเจอ อันนี้เจออะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจ ขอดูอีกทีแป๊บนึงนะ เจออินเตอร์มิลานนะเนี่ย รอบ16ทีม โอเคที่ชนะ อินเตอร์มิลานไป ก็ อ๋อยังมีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยสลิปก็ได้วางไว้ก่อน คือตอนนี้ เหมือนที่ทุกคนรู้ตอนนี้ผมอยู่อังกฤษนะ แล้วคือในซูเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษเขามีขายเป็นของพานินี่รุ่นอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้เนี่ย เป็น แต่ราคาไม่แพงผมก็เลยลองซื้อมาผมเคยลองซื้อมาแล้ว2ซองแต่ว่าได้ การ์ดมันใช้ได้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยทุกคนมันเป็น การ์ดมันสวยนะ เป็นของพรีเมียร์ลีกด้วย ก็ ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสอะไรมากก็ลองซื้อมา เก็บดูกันได้การ์ดมันสวยนะซองละ1ปอนด์นะตอนนี้ปอนด์หนึ่งประมาณ43บาทกว่าๆ44บาทซองหนึ่ง44บาท ก็ผมซื้อมา2ซองวันนี้ ลองดูว่าจะได้อะไรบ้าง ก็เป็นแม็กอารอนนะครับอลันจากเอเวอร์ตัน เจมส์มิลเนอร์จากลิเวอร์พูล นี่เป็น goalkeeper เบนฟอสเตอร์ โอ้ fan favorite แพทริกแบมฟอร์ดนะครับอีกใบสุดท้ายเป็น Rising Star ไรอัน อันนี้ผมไม่รู้จักครับ ผมไม่อ่านละกัน อีกซองครับส่วนตัวเป็นแฟนอาร์เซนอลนะผมอ่ะ ก็อยากได้นักเตะอาร์เซนอล เอนโดมิลเล่จากท็อตแนมฮอสเปอร์ซีเยกโอ้กานิชาก้าอาร์เซนอลมาแล้วโอ้ลิเวอร์พูล defender โอ้กูนาเต้นะ insert โอ้เป็น แบนฟอร์ดแล้วก็อุ้ยใบนี้สวยนะ Magic Man นะครับ เรียนโดทอสซาครับจากไบรตันแอนด์โฮฟเบียนสวยนะ การ์ดวิบวับอันสวยนะ ก็ ทั้งหมดวันนี้ก็มีแค่นี้ ก็ฝากด้วย ฝากติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปตามเรื่องแกเรตเบล ใบลันก่อนผมงงมากเลยทำไมว่าผมอยู่ดีผมได้วะเนี่ย งงเหมือนกัน 11/25 นะสวยมาก ถ้าได้ก็มีราคานะใบเนี้ยก็เดี๋ยวผมเมลไปถามท็อปอีกทีว่า error อะไรหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจส่งเป็น reward อะไรไม่รู้ผมอาจจะ ซื้อเขาบ่อยเขาก็เลยสงสารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ ต้องเอง วันนี้มาแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะมาเรื่อยๆ See you.